สวัสดีค่ะฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เราก็ ส่งของนะคะ ที่คุณลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆ FC เราก็ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ มูลไส้เดือนของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ ก็อันนี้นะคะออเดอร์เข้ามาเยอะมากวันนี้ก็ ขนส่งก็ได้เข้ามารับพัสดุที่บ้านเรานะคะตรงนี้นะคะ มูลไส้เดือนของเรานะคะ ก็จะเป็นถุงละ1 กิโลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็ มาสั่งกับเราเนี่ยทั้งหมดนะคะ18บ้านด้วยกันนะคะ ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็น FC จากทางภาคใต้นะคะ ก็ทั้งบอนสีทั้งมูลไส้เดือนเนี่ยเพื่อนๆก็มาสั่งกับเราค่ะ แล้วมูลไส้เดือนของเรานะคะ หมักด้วย น้ำหมักชีวภาพแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะนำไปใช้ปลูกพืชหรือว่าปลูกบอนสีเนี่ยได้ผลดีมากๆนะคะ ต้นไม้ก็จะงามโตเร็วนะคะ ใบใหญ่สีสวยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจบอนสีหรือว่ามูลไส้เดือนของเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยค่ะ นี่นะคะก็ กำลัง เอาขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวของก็จะไปถึงมือเพื่อนๆแล้วค่ะ อีกประมาณ 1-2 วันนะคะ นี่นะคะเราก็พาเพื่อนๆมาดูบอนสีในตู้นะคะ ที่เราใช้มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนที่เพิ่งส่งไปเมื่อกี้นี้เองค่ะ ดูสิคะ ขนาดต้นเล็กเนี่ยยังกัดสีและงามขนาดนี้เลยค่ะ เป็นเพราะมูลไส้เดือนสูตรลับเฉพาะของฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดรอบใหม่เร็วๆนี้นะคะ เราติดตามได้เลยค่ะ ในเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ นี่นะคะ อันนี้มหายมยักษ์ มีกุเปรันนะคะ มีทศกัณฐ์ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทศกัณฐ์กัดสีสวยมากค่ะ และต้นนี้นี่นะคะ คือกุเปรันหน้าแดงค่ะ เห็นไหมคะเขากัดสีได้สวยงามมากๆค่ะ ตอนแรกนะคะ กุเปรันของเราเนี่ยก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าพอเขาตอนนั้นเขาทิ้งใบค่ะ แล้วเหลือแต่หัวเนี่ยเราก็ นำมาปลูกกับดินของเรานะคะ ที่ผสมกับมูลไส้เดือนและใบก้ามปูค่ะทำให้พอเขาฟื้นขึ้นมาแตกใบใหม่นะคะเขาก็สีสดแล้วก็กัดสีออกมาเป็นหน้าแดงแบบนี้เลยค่ะ
สวยมาก
สวยมากๆนะคะแบบว่า เห็นแล้วเนี่ยบอกว่าตับยักษ์นี่มีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายเลยค่ะ